ครับสวัสดีครับผมหนึ่ง Evo Solar Cell นะครับ วันนี้มาติด ปั๊มยักษ์เขียวนะครับ มาใช้กับปั๊มนะครับสามแรง สามเฟสนะครับ แล้วก็สองร้อยยี่สิบ สแลป นะครับ สามร้อยแปดสิบครับตัวนี้ใช้ได้ทั้ง ไฟ single phase แล้วก็ three phase นะครับ ตัวยักษ์เขียวตัวนี้นะครับที่เราเอามาติดนะครับก็คือการที่เอามาช่วยในการ ใช้กับ การรดน้ำอัตโนมัตินะครับในช่วงเวลาสี่โมงขึ้นไปนะครับซึ่งเราจะแทบไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ แทบไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย อันนี้เรามาดูการทำงานนะครับ ในระบบของยักษ์เขียวว่าสามารถขับปั๊ม ตัวนี้นะครับพี่ ตัว สามแรงรด สวนทุเรียนรดอินทผลัมรดกล้วยได้หรือเปล่านะครับโดยที่ระบบนะครับของเรานะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น รดน้ำอัตโนมัตินะครับที่ได้ตั้ง timer เอาไว้นะครับ timer เอาไว้แต่การใช้งานของเรายักษ์เขียวนี้จะขับ รับแรงดันนะครับถ้าเกิดเป็น พี วี นะครับที่ผสมไฟ Input ตั้งแต่ แปดสิบ โวลต์ Dc ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ เอ ซี นะครับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับขับปั๊มได้ที่นะครับ สามแรงสามแรงนะครับขับปั๊ม หนึ่งแรงจนถึงสามแรงเลยนะครับ ที่เอามาใส่ตรงนี้เพราะว่ามีปัญหาคือเกิดการไหม้กันเกิดขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นปลายสายนะครับ ในสวนแห่งนี้คือปลายสายนะครับ หากเราใช้แค่เฉพาะไฟฟ้าอย่างเดียวเรามาดูว่ามันจะกินแรงดันเท่าไหร่เอ้ยกินกระแสเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาเปิด test ให้พี่ๆดูนะครับเปิด test ให้พี่ๆดูว่าถ้าเกิดผมใช้โซลาร์เซลล์สิบแผงบนแพกลางน้ำแล้วมันจะสามารถขับปั๊มได้ไหมแล้วกินกระแสเท่าไหร่แล้วเรามาดูกันครับไปติดตามอีกช่วงหนึ่งครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าระบบขึ้นยังไงนะครับอันนี้คือเป็นเบรกเกอร์นะครับ ของ พี วี สิบแผงนะครับเราต่อเข้ากับแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ เรียบร้อยแล้วนะครับมี Surge Protection กันฟ้านะครับมีไฟ โซลาร์เซลล์นะครับบวกลบเขียนไว้เรียบร้อยแล้วก็มีเบรกเกอร์นะครับสำหรับ ไฟ เอ ซี นะครับสองร้อยยี่สิบเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ พี เอ อี นะครับ line neutral นะครับเราก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วเช็คก่อนนะครับเช็คขั้วก่อนว่าตัวไหนลายตัวไหนเป็น neutral นะครับ เสร็จแล้วขั้วตรงนี้นะครับที่ปั๊มขึ้นมานะครับเป็น ยู วี ดับเบิลยู นะครับอของปั๊ม สามแรงนะครับตัวนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบนะครับเสร็จแล้วก็ต่อระบบ เอาไว้เรียบร้อยนะครับต่อลงกาวเรียบร้อย อันดับแรกนะครับเราจะเอาโซลาร์เซลล์ขึ้นก่อนโดยจะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ พอเราเปิดขึ้นนะครับก็จะมีไฟกระพริบอยู่บนหน้าจอ ในช่อง พี วี นะครับก็คือมี ไฟโซลาร์เซลล์เข้าแล้ว ก็จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาลอง run ดูนะครับ เอาละครับอันนี้ก็คือคุณพี่นะครับที่ดูแลสวนนะครับจะลองระบบไปโซนเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับโซนใกล้ๆทุเรียนนะครับ เมื่อเราใช้ระบบเกิดขึ้น ได้ยินเสียงไหมครับ ปั๊มก็จะเริ่มทำงาน ครับมันก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ปั๊มเริ่มทำงาน ฟังเสียงเลยนะครับ แรงมากๆนะครับอันนี้ใช้เฉพาะ นะครับ ใช้เฉพาะโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับเรามาดูว่ากินกระแสเท่าไหร่กันนะครับกินกระแสเท่าไหร่กันเดี๋ยวจับให้ดูนะครับ ว่ากินกระแสเท่าไหร่ครับ นี่นะครับ ดับแรกนะครับเราตั้งยานย่านย่านมาครับ ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับกินอยู่ที่ประมาณหกแอมป์เจ็ดแอมป์อันนี้ทำงานเต็มที่เลยนะครับทำงานเต็มที่เลยนะครับ โดยไม่ได้เอาไฟฟ้าขึ้นเราไปลองดูว่า มันอัดไปแล้วมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดู นี่เดี๋ยวตามไปดูนะครับ นี่เป็นสวนทุเรียนกี่ร้อยต้นครับพี่
สองร้อยครับ
สองร้อยต้นนะครับ โตแล้วติดแล้ว อันนี้อัดโซนแรกนะครับกี่กี่ร้อยหัวพี่โซนแรก
ประมาณ
หรือว่าอัดทั้งโซนเลยพี่
ไม่ครับ ประมาณเจ็ดสิบหัว
เจ็ดสิบหัวนะครับ อัดสปริงเกอร์นะครับตั้งแต่เราดูนะครับตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้นะครับประมาณเจ็ดสิบหัวแปดสิบหัวนะครับ ใส่กับสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนนะครับ อันนี้ใช้ แสงแดดเพียวๆนะครับใช้แสงแดดอย่างเดียวเลยนะครับในการขับปั๊มสามแรงนะครับตัวยักษ์เขียวตรงนี้ประสิทธิภาพดีมากแผงใช้แค่สิบแผงเองนะครับ สิบแผงนะครับเพราะว่า โรงงานทำมาได้ดีมากเลยนะครับอันนี้เป็นสวนทุเรียนที่ยาวเฟื้อยไปเลยนู่นนะครับถึงนู่นครับผม ครับอันนี้คือโซนแรกนะครับโซนแรก คือใช้แค่ยักษ์เขียวนะครับใช้พลังงานโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนี่สามารถบริหารจัดการอย่างนี้ได้หมดเลยอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ ปั๊มขับตั้งแต่หนึ่งแรงสามแรงนะครับอันนี้คือเอามาตอบโจทย์ก็คือว่า เราจะ อยากได้ปั๊มที่แรงนะครับคือสามแรงอืม แล้วทีนี้ไฟมันเป็นปลายสายโดยจะใช้โซลาร์เซลล์อัดอย่างเดียวนะครับก็สามารถใช้ยักษ์เขียวได้เลยนะครับ จะทำเป็นระบบ auto นะครับหรือระบบ manual ก็ได้นะครับอันนี้ก็ สังเกตดูน้ำนะครับ ตามหัวสปริงเกอร์นี้สม่ำเสมอนะครับอันนี้คือใช้เฉพาะ พี วี แค่สิบแผงเองนะครับก็ขับ ปั๊มสามแรงได้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรากลับไป ดูที่บ่อของเรานะครับ